สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิเนาะ ก็ถึงเวลาอันสมควรที่เราจะมาทำการนะครับ นับคะแนนดูนะว่าแบบบ้านของตาแผนเนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะทุกท่าน อันนี้คือแบบที่ 1 นะ แบบที่ 2 แล้วก็แบบที่ 3 แบบที่ 4 แบบที่ 5 นะครับ จะออกมาเป็นแบบไหนมากที่สุด ผมก็จะเช็คดูตามคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะดูตามคอมเมนต์เลยนะทุกท่าน ตอนนี้มี FC คอมเมนต์มากี่ท่านแล้ว เดี๋ยวเราจะมานับคะแนนกันนะทุกท่าน คะแนนโหวตส่วนใหญ่แบบไหนดีนะ คะแนนโหวตส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบไหน อยากให้ทำแบบไหนถึงจะดี เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนนะทุกท่าน กำลังกดหาคอมเมนต์อยู่ นี่ FC คอมเมนต์ 52 คอมเมนต์นะทุกท่าน กำลังดูคอมเมนต์อยู่นะ โอเค นี่กดดูคอมเมนต์กันสดๆ ตรงนี้เลยนะทุกท่าน นะ ไป มาดูกันนะทุกท่านว่าจะได้แบบไหน ส่วนใหญ่เป็นหลัก มีห้าแบบเนาะ แบบที่ 1 ปากกาไม่ออกเฮ้ย อ้าว ปากกาไม่ออกทุกท่าน งานเข้าเสร็จแล้ว หนึ่งเนาะ สอง สาม สี่ ห้า เอา เขียนแบบง่ายๆ แบบนี้เลย แบบที่ 1 ต่อมาแบบที่ 1 อยู่คนเดียวไม่ต้องใหญ่ แบบที่ 1 โอเค แบบที่ 1 นำหน้ามา เห็นด้วย แบบที่ 1 แบบที่ 3 หรือแบบที่ 4 ว่าซั่น แบบที่ 3 หรือว่าแบบที่ 4 แบบที่ 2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  แบบที่สอง แบบสอง โห แบบสอง หลายคนจังเลย แบบสอง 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 ปากกามันไม่ค่อยออกนะท่าน แล้วก็แบบสอง ต่อมาแบบสองอีก แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ได้ แบบที่หนึ่งหรือว่าแบบที่สองก็ได้ โอเค แบบสอง ว่าซั่น ปากกามองไม่เห็นเลย แบบที่สอง แบบที่ห้า ปากกาไม่ได้เลยทีนี้ แบบที่สอง แบบที่สองถึงไหนแล้วเนี่ย แบบสอง แบบที่สอง โอ้ย ปากกาไม่ออก แบบที่สองอีก แบบที่สาม แบบที่สอง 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 แบบที่หนึ่งและแบบที่สอง แบบที่หนึ่งและแบบที่สอง โอเค แบบที่หนึ่งและแบบที่สอง แบบที่สอง มองไม่เห็นแล้วแบบที่สอง แบบที่สอง หนึ่ง สอง สาม โอเค แบบที่สอง แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองมันสูสีกันเนาะ แบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง แบบที่หนึ่ง ไหนอะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง แบบที่สอง มองไม่เห็นเลย ปากกาใหม่ไม่มีบ่ ผมว่าจะซื้อ ผมก็ลืมซื้อเลย ทุกท่าน ลองเอาดินสอเขียนดูดิ ได้ไหม ปากกาตัวนี้มันจะลบได้หรือเปล่าเนี่ยท่าน โอ้ ปากกาตัวนี้มันลบไม่ออกเลย ตอนนี้แบบที่หนึ่งนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะ แบบที่หนึ่ง เอา หนึ่ง เอา โอเค แบบที่สอง โอเค นี่ เอา ถึงตรงนี้แล้ว ต่อมาแบบที่สอง แบบที่สอง แบบที่สอง ไม่รู้มันลบได้หรือเปล่านะ ปากกาตัวนี้ แล้วก็แบบที่สองอีก ทำแบบที่สอง แบบที่สอง แล้วก็แบบที่สอง แบบที่สอง แบบที่สอง แบบ เกินเฮ้ย แบบที่สอง ลบไม่ค่อยได้เนาะ ปากกาตัวนี้ แล้วก็แบบที่สองสุดท้ายเลย โอเค เอา ส่วนใหญ่ FC คอมเมนต์มาเป็นแบบที่สองเนาะ 50 15 20 25 30 35 35 ส่วนแบบที่หนึ่งเนี่ย ประมาณเกือบ 10 คนนะครับ อันนี้ 35 เนาะ อันนี้ประมาณห้า หก เจ็ด แปดคนนะ โดยประมาณนะครับ แล้วก็แบบที่สามหนึ่งคน แบบที่สี่หนึ่งคน แบบที่ห้าหนึ่งคนนะครับ มติเป็นเอกฉันท์นะครับ เป็นแบบที่สอง ไปถามเจ้าของบ้านอีกทีหนึ่งว่าชอบไหมแบบที่สองนะ ถ้าไม่ชอบแบบที่สองก็ให้เลือกดูว่าเอาอันไหน ลบไม่ออกในบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาปากกานี้มาเขียนลบไม่ออก โอ้ ไม่น่าเลย เดี๋ยวต้องไปซื้อปากกาใหม่ก่อน จุ่มน้ำก่อน เผื่อมันจะออก ต้องรีบลบก่อน ปล่อยไว้นานไม่ได้ เดี๋ยวลบไม่ออก โอเค แบบที่สองนะครับท่าน ส่วนใหญ่คอมเมนต์มาตามนั้นแหละ ทำแบบที่สอง ถามเจ้าของบ้านอีกทีนึง โอเคหรือเปล่านะ แต่ FC ส่วนใหญ่คอมเมนต์มาแบบที่สองนะท่าน เดี๋ยวไปผ่านกุสุมาลย์ FC อย่าลืมเตือนผมแวะซื้อปากกาเมจิที่มันเขียนลบได้นะ เขียนกระดาษ แต่เขียนไวท์บอร์ดแบบเนี้ยนะ เออ เดี๋ยวตัวนี้เป็นตัวอย่างดีกว่า เอาไว้เขียนแล้วลบได้ มีอยู่อันเดียวแท่งเดียว เราจะไปกุสุมาลย์หรือเปล่าเนาะ ยังไม่ไปแล้วกันวันนี้ อ่ะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ